จบ 90 นาทีแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนครับ
เป็น1คะแนนที่ ถ้าฝั่งโคราชพอใจแน่นอนเพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยประตูที่ตามอยู่แล้วพวกเขาตามตีเสมอขณะที่เมืองทองโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่ยิงจุดโทษ2ครั้ง
ครับ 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 ครับ
ก็เดแลพลาดทั้ง2ครั้งแต่ว่าสุดท้ายยังเป็นวิลเลียมป๊อปที่เปลี่ยนคนยิงมาได้นะครับขณะที่
ครับ ครับ ใช่
ลูกเสียประตูต้องยอมรับว่าช่วงสถานการณ์นั้นพอต้นครึ่งหลังกลายเป็นโคราชที่กดแล้วกดแป๊บเดียวกลายเป็นช่องคู่เซนเตอร์ที่สลิงคานกับโลชายืนเนี่ยเป็นช่องโหว่ให้
อ่าฮะ ครับ ครับ เดนิสมูเรโลใช่
เสียใช่เดนิสมูริโลโหม่งประตูแล้วโหม่งคนเดียวด้วย
ครับ ขึ้นคนเดียวเลย
ใช่ครับ
นะมาจากข้างหลังนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเปิดช่วงครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยเหมือนเมืองทองจะทำได้ดีนะเซตเกมไปจนหน้าประตูโคราชได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าพอจบไม่ได้
ครับ
แน่นอนว่าพอฟุตบอลไม่กดเขาไม่อยู่แล้ว สกอร์
ไม่ขาดด้วยครับ
ไม่ขึ้น ขยับขึ้นนำเกิน2ประตูเนี่ยโคราชก็ยังเล่นด้วยสไตล์ของพวกเขาก็คือรับแล้วโต้แล้วรับแล้วโต้ได้ดีช่วงครึ่งเวลาแรกต้องยอมรับว่าโคราชเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสมากนะจริงๆครึ่งหลังเขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะแต่ว่าพอทำได้เดนิสมูเรโลเปี้ยงเดียวแล้วมันเปี้ยงเดียวจอด
ครับ ใช่ ครับ ครับ
แล้วทำให้เขาเนี่ยกลับไปอยู่ในสถานการณ์ก็คือสามารถตั้งรับได้อย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมอย่างที่ โยบอกนะครับว่าวันนี้โคราชมาหวังแบ่งแต้มแน่ๆนะครับถ้าชนะนี่ก็ถือว่าเป็นโบนัส
ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
นะครับถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยนะครับรับลึกมาก
ใช่จริงๆแล้วโคราชเนี่ยพยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของแนวรุกของพวกเขา3คนเนี่ยอาโซซาวอะไรพวกนี้
ครับ
มาเดนิสมูเรโลเพื่อที่จะหาจังหวะโต้กลับแต่ว่านักเตะเมืองทองทำได้ดีนะเกมเมืองทองเนี่ยกดอยู่ในแดนของโคราชได้ดีมากแต่ว่าเมืองทองเนี่ยหาจังหวะจบสกอร์ไม่คมเอง
ครับ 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 ครับผม
วันนี้ ชมธนชัยหนูราชนะ
โอ้
ธนชัยหนูราชทำงานได้ดีแล้วก็
ผมกำลังจะบอกเลยว่า
สมควรที่จะมีชื่อติดทีมชาติ
ถูกต้องนะครับเป็นต้องชื่นชมนะฮะผู้รักษาประตูของทางโคราชนะครับที่ต้องบอกโอ้โหไม่ว่าจะมาแบบไหนนะฮะโยนเข้ามานะครับหรือออกไป1
ครับ
ต่อ 1เนี่ยเอาอยู่หมดเลย
ครับ ใช่ครับหลายๆครั้งที่บอลแนวลึกของเมืองทองหลุดเข้าไปเนี่ย ธนชัยก็มาต้องบอกว่าออกมาเร็วแล้วก็ทำบีบมุมให้นักเตะเมืองทองเนี่ยหาจังหวะจบสกอร์ได้ยากแล้วก็ยิงติดตัวของธนชัยบ่อยครั้งด้วย
ครับ ครับ ครับจะมีช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับที่ทางผู้รักษาประตูของโคราชเนี่ยออกมาบล็อกลูกยิงของทางพิชาอุทรา
ครับ ใช่ครับ
โอ้ลูกนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วโอกาสเข้านี่สูงมากนะแต่เนื่องจากเขาออกมาเร็ว
วันนี้พี่ชาเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นได้เด่นมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
การ ต้องบอกว่า1ต่อ1หรือว่าการเรียกพื้นที่ในแนวลึกอาจจะนะล้ามาจากเกมที่ไปเยือนเชียงรายมา
ครับ อืม ครับ
ภาพรวมของเมืองทองผมว่าช่วงท้ายๆเร่งไม่ขึ้นเหมือนช่วงแรกๆในครึ่งเวลาแรกอาจจะผลกระทบจากเกมที่ค่อนข้างจะติดกัน
อ่าฮะ ครับ ครับผม